คน่นนจะก็เออหรือฮู้สตองกูกจะถาเลยหรือตู่าก็มานนจะก็หรอกกูนเจ้าราก้อนเจ้ากูขีนะหรือก้อนเจ้าก้นแดงก้อนดงเด็ก็ท้อน้อยก็น่ตาจก็มาลีกูมาห้ยกอ้นตาจะก็นอกกูีเน่โอ้แล้วนนจะก็ขาก

เป็นนักจตวิทาเร่งเต้นนิดกันนิด